สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟล่อแมลงโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยวัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หรือว่าหลอดแบล็คไลท์นะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่นนี้เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ สว่างถึงเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวหลอดไฟนะครับ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางหลอดไฟนะครับ สิบเซนติเมตร ความสูง สิบหกเซนติเมตรนะครับ รุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ความจุอยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง หกโวลต์ แปดวัตต์นะครับ สายไฟยาว ห้าเมตรครับ ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร คูณ ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ รีโมทควบคุมการทำงาน ฐานรีโมท น็อตและพุกนะครับ สำหรับยึดขาแผงโซลาร์เซลล์ สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ใช้กรณีชาร์จไฟบ้านนะครับ ในวันที่ไม่มีแสงแดดนะครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่มออโต้นะครับ ตั้งให้หลอดไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ปุ่มตั้งเวลา สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมงให้หลอดไฟทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็จะดับนะครับ ปุ่มเพิ่มลดความสว่างครับ และปุ่มเปิดปิดการทำงานด้วยตัวเองนะครับ สามารถใช้รีโมทเปิดปิด หรือว่าตั้งออโต้ได้นะครับ เมื่อผมกดปุ่มออโต้นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ กลางวันแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์ครับ หลอดไฟจะดับและทำการชาร์จพลังงาน กลางคืนถ้าแผงโซลาร์เซลล์มืด หลอดไฟก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาทันทีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ มิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ